สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้องจ้าตอนสวยว่ามันตอนเช้าจ้า ไม่แย่ไข่มดแดงจ้ามื้อนี้ พุ่นน้องสาวได้แย่แล้วจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะสิมานบ่จ้าสาวแย่ ฮู้ว่ามื้อนี้เป็นหยังค่อยได้เอาถังแย่ ลืมแนวแย่จ้ะพี่น้อง ลืมสวิง <laughs> โอ้ยจะแม่นมือใดก็บ่ได้ของครบจังมือหรอกจ้าทุกคน ไข่ดีดีจ้าเพิ่งจับใหม่แต่มันไข่จ้าทุกคน
โอ้ยมันก็เป็นจังซั่น
โอ้ยอย่าความ ก็คู่ความลูกพี่ บางทีก็ตกลงปกปกโอ้ยเฮียโอ้ยเสียดายเด้ เงียบ่ถือมันนะวะ
โอ้มันติดกิ่งไม้มันเข้ามาถึง
โอ้ยอันข้างนึงทึ่งเอาได้บ่ ไข่ดีดีจ้ะทุกคนค่ะ ปลาไปเทในถังพุ่นจ้ะพุ่นพุ่นพุ่น เต็มถังพลออยู่พุ่นจ้ะ ไข่งามไข่ตรงโอโซเอเซบตะแซ่บแท้
อืม
เออ เออตาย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  ใส่แป้งกันจ้ะทุกคนค่ะโอ้โหโอ้โห อันไหนก่อน
ข้างล่างมันก็มีบ่น่ะ มีบ่โอ้
ชึบ
ทั้งเทิงทั้งเทิง นี่ทั้งเทิงนี่เทิงหัวนี่แม่
บอซองมือข้างล่าง
โอ้ยบอกว่าเทิงเทิงอยู่ไปส่องอย่างข้างล่าง นี่บ่ นี่บ่น่ะเป็นก้อนเลย
เป็นก่อนอันนี้ ดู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  โอ้หากินง่าย โอ้หากินง่าย
นั่น ทั้งซ้ายมือน่ะทั้งซ้ายมือน่ะอดปอดอยู่น่ะ
ใส่ ไหน
เปิดนั่น นั่นละ นี่บ่ ข้างล่างเลย ออมทั้งพี่ออมทั้งพี่
บอกใส่ก่อน
เอาเมื่อยก่อนเถอะจะฝ่าหลายแป๊บเดียวใจเย็นๆ
จะบอก ใส่ก่อนซะเถอะ อุ้ยดู แตกปุลงโหลด ใบมันใหญ่ขนาด นี่แหละ โอ้หนูว่ามี
ฝั่งเทิงกองลงมาได้บอกกิ่งต้นน่ะ
ใส่
นั่นแหละ
โอ้ดูดูดู ไหน
นั่นแหละโยดโยดอยู่น่ะ ทั้งปูนพร้อมด้วยห้างหนึ่ง
ใส่
นั่นแหละทั้งขวามือไป
โอ้ข้าวเครียด
ดึงลงเลยขวก
ให้ เดี๋ยวเอาให้ โอ้ เราจะไทย
โอ้เสียดายเด้นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ไข่ตะละถาดตะละถาดจ้ะ ประมาณนี้เลยจ้ะ เทกันจ้า บู แจ๋ว
ห้างที่
เทกันเบิดเลยโอ้เทสลัดมา
แดง ดู
เปียกแล้วมันงานเขา
เครื่องเฮีย
ผู้แย่กับแย่ด้วยจ้ะทุกคนผู้ฟัดกับฟัดเบิ่งจ้ะทุกคนจ้ะ ห้างมดแดง
โจ๊กค่ะพี่น้อง
บ้านนี้ก็สิโจกเอาได้บาดนี่จ้ะทุกคน
โจ๊กค่ะ
โคตรซาเป็นหวดเป็นห้วยอยู่จ้ะ
อันนี้บ่โจ๊กเด้อหักเอา
หักเอาอันนั้น
โจ๊กก็ได้ค่อยหัก
ใครเอาปอดแอดแปดเลย
โอ้
ป่ะ
เจ้าคือบ่จับขาเถอะนะ
ไปที่ท้ายดีโอนี่แหละ
มือหนึ่งทายตีมือหนึ่งมาจับขาตีเบิ่งดูพี่ดังเบิ่งดู
เดี๋ยวแป๊บนึงกันนะเดี๋ยวแป๊บนึงกัน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ เอาลูกพี่อ่ะ แหม
หนักอ่อนตูน
ไข่ดูดู เต็มคาราเบลเลยบ้านเต็มคาราเบลเต็มคอยพร้อม
อ๋อถึงไม่เป็นโอ้ย
อึ๊บ
โอ้หลุดเอาเลยเด้อค่ะ
ดูดเอา เฮ้ยพี่น้องคะ
เดี๋ยว
เคลียร์ก่อนเขาเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนอุ้ยแม่เป่งอัญญะอัญญะสิน เต็มก็แอบบานนี่ละ สิเต็มเลยเด้
เออมันเป็น
ไปเอาทั้งฝุ่นบานนี้ เออสิคนขาเดี๋ยวค่อยฉีกเนาะ
เอาทีเดียวมา
ไปเอาทั้งฝุ่นให้ตั้งแต่เอาบานนี้
ฟองลงมา
นี่ มันจะไข่ก็ไม่เปลี่ยนมัน
อืม
ใส่ให้มันนะมัน
คนถาดนี้ อีพ่ออีแม่ครึ่งกิโลไปเลยจ้าทุกคน เฮ้ย เบิ่ง ผู้แย่ก็แย่จ้ะผู้ฟัดกับฟัดคือว่านะจ้ะ บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายเต็มทีจ้ะกระแอบนี่เต็มแล้วจ้ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ เต็ม มันใบใหม่คือไข่หมดน่ะ
จ้ะ
ฮะ
มีใครบ่ดิ
โอ้มีอยู่ <laughs> เต็ม อากาศครึ้มมาแล้วจ้ะทุกคนจ้า มีแววว่าฝนที่ตกจะมดแดงกะหายกัดกะเจ็บจ้ะพี่น้อง โอ้ตายตายตาย มดแดงกับไข่ดิเฮ้อพังยาวๆเออ
ยาวตัวมองบ่เห็น หมดหนามัวตามา แม่หยาพ่อนักทั้งพอ
นักทังเอา ใครอยู่จ้ะทุกคนจ้ะแย่ไปเรื่อยๆจ้ะฮ้อนแล้วล่ะใกล้สีโงกโอ้โอ้ แตกผู้พระผู้ปะ
วิ่งมัน จำเป็นโอ้
เออเสียงเฮียลุงขีดินจาก เบิ่งดู
นั่นไปตั้งสั่นแล้วขนาดสวิงดีก็ยังห้องโอ้โอ้อยู่ไหม
เสียง เฮีย
เออ <laughs> กูว่ามีใครหมดเนี่ย
ห้างน้อยๆแน่ๆกับใครหาจกเอาตำๆจ้ะทุกคน มวน เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเทกันจ้าทุกคนจ้า ฮ้อนคัก
ถังน้อยก็ค่อยตามถังน้อยตามถังหัวตะไคร่เนาะนะ
ไข่งามไข่งาม
หมดหัวตะไคร่ ไข่หัวตะเต่งตอนมันแย่หลายเที่ยแล้วมันบ่ไข่ไง
จ้า แต่ละฟัดแต่ละถาดก็ได้ แย่ไปเรื่อยๆจ้ะนี่จ้ะพับไปแว่ใหญ่เต็มแล้วจ้ะ นี่พับไปแว่ที่สองพับไปแว่หน่อย ฟัดอีกสองเทียก็คงจะเต็มจ้ะต่อไปก็ใส่ถุงจ้ะทุกคนจ้ะ เพราะว่าถังใส่ไข่มดนั่นเอาไปแย่ไข่แล้วจ้ะ <laughs> แก้ไขปัญหาเอานะจ๊ะเนาะไปเรื่อยๆจ้า ระหว่างทางจ้ะทุกคน พออัน ผักหวานก็เก็บผักหวานจ้ะพี่น้อง ส่วนสิฮอดอัน คำกับพอดีได้แกง บ่ฮอดคำดอกจ้าแย่ไข่มดแดงเมื่อยจ้ะทุกคน มันฮ้อนเมื่อย แย่อันได้พอสมควรกับพันกลับจ้ะ แบบบ่หักโหมนะจ้ะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งส่วนตัวพี่หนูเองก็ขาบ่ดีเด้อจ้ะทุกคน มาแย่ไข่มดแดงบ่ได้ดอกปีนี้มา ย่างน้ำเขาบ่ได้ดอกจ้ะได้แค่นี้ล่ะ มือเป็นมือเอาจ้ะทุกคน ไปกันต่อจ้ะนี่จ้ะ งาม เฮ้ย เต็มคาราเบลไข่งามงาม
เป็นยังไงมันเฮียโจกโจกอยู่
เสียดายจะให้เฮียยัง จ้าทุกคนจ้าฐานนี่ก็ได้ด้วย นี่สิเต็มแล้วจ้าเต็มนี่ก็2 โลกว่าจ้าทุกคน นี่ บัดนี้ก็สิบ่ทายเด้อจ้าเดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่บ้านทีเดียวนะจ้าเนาะทุกคนจ้าน้องไปละเมื่อยน้ำ ฮ้อนแล้วจ้าเวลาตอนนี้ก็สิบ่ายโมงนี่ละจ้า ไปเทแล้วจะได้น้ำกุนน้องจ้าเข้าไปไกลแล้วจ้า หมดกะกัดจ้ากำลังสิฮอดรถจ้าตาเพิ่นเหลียวเห็นผักหวานจ้ะพี่น้อง เก็บไปจ้า รุ่นนี้ลวกจ้ะแซ่บ รุ่นนี้คนนึง ขาก็เจ็บ ย่างเดิงหน้าเดิงหลังจ้ะทุกคน ตีนก็เจ็บ <laughs> เขียงตกทับตีนจ้ะพี่น้องเอ้ยจะเฮ็ดจังใด ว่ามันกระดูกแตกพุ่นละ มีแต่แนวเปลี่ยนเรื่องนี้ สุขภาพบ่ดีเลยจ้ะ เฒ่าน้ำปีนี่ เฒ่าหลายแล้วเด้อจ้ะ50กว่าแล้วจ้ะทุกคน นี่ดูผักหวาน ไปหาน้องสาวจ้ะเขาถ่ายอยู่รถแล้วก็โทรปิ้งปิ้งเลยจ้ะ
ค่ะทุกคนค่ะ
บ่าย 2แล้ว เรามาสรุปผลงานกันนะคะ ว่าเรา จะได้น้อยได้มากเอาถาดมาให้ลูกพี่ ลูกน้องเป็นคนเทให้ท่านผู้ชมดูนะคะ มาค่ะ ผลงานของเรา จะได้สักเท่าไหร่มาดูกันค่ะ
ยกขึ้นสูงเถอะเนาะ
เออพอดีแล้ว
เนี่ย
เอาขาห้องจับจังเดียนตึก มาค่ะทุกคน นี่ สวยๆ ว้าว โอ้ย พี่น้องเอ้ย หนักตึงจ้าทุกคนจ้า นี่จ้าผลงานของเรานะคะ ยังบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่จ้า เดาว่า 2 โลขึ้นจ้าทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พี่น้อง พ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า บ๊ายบายจ้า เอาไปบัดนี้